โอเคนะคะ หลังจากที่ เอ่อ เล่นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ได้รู้ว่ามันมีหลาย ending เหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็จะลองมาดูอีก ending หนึ่งนะคะ ที่ เรา อยากรู้ว่าถ้าจบแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่า ไม่แน่ใจนะคะ ว่าใช่หรือเปล่า น่าจะใช่แหละ ตอนนี้เรา ตอนนี้เป็นช่วงที่ยังซ่อมบาเรียไม่เสร็จนะคะ ต้องไปซ่อมบาเรียที่เกาะไฮเดนเยียกันนี่ เกาะนี้เลย นั่นน่ะ เนี่ยค่ะ เกาะน้องหอยนั่นเอง เอ้ย ชอบจังยืนเหยียบน้ำ ดูซิมีแบบเมฆลอยด้วยอ่ะ คือรายละเอียดเกมน่ารักมากนะคะ ชื่นชมจากใจจริง ดอกมงดอกไม้อะไรเงี้ย ดูซิ monster ก็น่ารักอ่ะ เห็นแล้วอยากจะเข้าไปขย้ำนะคะ อืม คือได้ความหมั่นเคี้ยวไง เออ แต่ก่อน ต้องไป ขุดหาสมบัติก่อนนะคะ พลาดได้ไงอ่ะ หืม จะพลาดได้ยังไง อะไรเจออะไรนี่ ของใส่ปะ เอ้ย ใช่ด้วยนะคะ หมวกนี่เอง โอเค save save <laughs> ต้องคอย save ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะ พลาดเอาได้ ถ้าพลาดนี่แย่เลยนะ ขี้เกียจมานั่งเล่นใหม่อะเนี่ย บอกเลย เวลาจะได้แต่ละ ending เนี่ย การเล่นใหม่ หลายๆรอบเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอภิรมย์นักหรอกนะคะ ในการเจอบทสนทนาเดิมๆเนี่ย และด้วยความที่บทเดิมๆมันก็ บทเดิมๆเองก็ยังแปลไม่ค่อยจะออกด้วยไงคะ แต่มันก่อนนี้มีแต่ไฮเดนเยียสวยๆเต็มไปหมดเลยนะคะ โอเคทางนี้ไปไหนนี่ ถ้าจำไม่ผิดมีของปะ เฮ้ย เฮ้ยใครอะไปหาได้ปะ ใคร เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยอยากคุยอะทำไมคุยไม่ได้อ้า เออ โอ้ย มันมีหน้าตาด้วยอะประจำตัวละครมันจะไม่มีหน้าตาอะค่ะที่สงสัยเนี่ย รู้สึก รู้สึกพิศวง เอ้ยถ้าถ้าเกิดขึ้นไปข้างบนนะ ขอดูหน่อยนะคะแป๊บหนึ่งขอเที่ยวหน่อยคือครั้งที่มาครั้งแรกไม่ค่อยได้เที่ยวไงคะ อ๋อข้างบนมีกุญแจโอเคไป เล่นเองก็ลืมเองนะคะ อย่าไปสนใจเราเลยเรามันก็ขี้ลืมอย่างนี้นะคะแก่แล้วนะ นี่เสียงยังไม่ตื่นดีเลยนะคะเนี่ย ตื่นเช้ามาก็ กินข้าวเสร็จก็ ยังไม่หายง่วงนะคะ การจะทำให้ตัวเองหายง่วงนี่เป็นอะไรที่ยากมากนะคะพูดแล้วก็ผ่านจะหาว แล้วควรจะเดินไปทางไหนกันเนี่ยวะ ยิ่งชอบหลงในนี้อยู่นะคะพวกที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ย นี่อะไรอ่ะขี้เหรอ เออ มีของไหม อ่า มาดูเวลากันนะคะ เที่ยง เอ้ย ตัวอะไร เป็นหีบสมบัติเหรอ โอ้ย ชั่วร้ายมาก หลอกกันได้ลงนะคะ อุตส่าห์ดีใจ เจอหีบสมบัติ เออ เจ็บปวดเหลือเกิน ในนี้มีอะไรไหม เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ นกเหรอ ดูไม่ออกว่าเป็นนกอะค่ะ บอกเลยอะ นกที่มานั่งเอ้อระเหยลอยชัยในถ้ำนะคะ ข้างล่างข้างล่าง อะไร แอะกล่องหลอกหรือเปล่า อันน่ะ อะไรอ่ะ เอ่อ ของใส่หรือเปล่าวะ เอ้ย เอ้ย ใช่ ของใส่เลย เอาเลยใส่เลย ไม่มกกล้าแม่ง <laughs> ค่าสถานะเตตัสเลยทุกอย่างเนี่ย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหมดเลยนะฮะ เล็กๆ นิดนิดนึงทั้งนั้นเลย เห็นแล้วแบบ โอ้ แล้วเวลาสู้ทีไรเนี่ย ตายก่อนใครเพื่อนเขาทุกทีเลยนะ โดนตีทีเดียวก็ลงไปนอนแล้ว เลือดด้วยความที่เลือดน้อยอะค่ะ เป็นน้องเล็กสุดน่าสงสารอะ ถ้าหิวก็หิวไม่ทันนะคะ เพราะว่ามันตีทีเดียวก็ ก็ไปเลย แล้วคราวนี้เพื่อนมารอแล้วเว้ย พาซ่อมหินซ่อมหิน รู้สึกจะ ที่สุดท้ายแล้วนะคะ นอกนั้นก็เป็นดีฟซีแล้ว อืม เรียบร้อย อืม เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกระพริบกระพริบ อืม ไป กลับ กลับบ้าน เพื่อนๆ ฉันกลับมาแล้วทุกคน เยี่ยมมาก เสร็จไปสามที่แล้วนะ อืม เรามาได้ครึ่งทางแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่ที่ใต้น้ำเลยนะ หวังว่าจะไม่มีพวกกระต่ายแล้วก็ฉลามน่ากลัวน่ากลัวพวกนั้นแล้วนะ เราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ อืม ไม่เป็นไรหรอกนะ เราก็แค่สัตว์พวกนั้นให้กระเด็นไปให้หมดเท่านั้นเอง โดยเฉพาะเจ้าฉลามนั่น ใช่ โดยเฉพาะฉลาม ใจเย็นทุกคน ใจเย็น โอเค ออกจากเกาะก่อนนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นตอนที่ไปดูเป็ดแน่เลยอะ เพื่อนๆก็น่ารักกันเหลือเกินนะคะ ป่ะ อ่า มาแล้ว มาแล้ว โอ้ แมกกอดคืออะไรสักอย่างอะยังไม่รู้เลยเหมือนกันนะตอนนี้ก็ยังแปลไม่ได้จะแปลว่าภาพสะท้อนหรือเปล่าเพราะว่า ไม่รู้นะคะเพราะว่าเอาหรือว่าอะไรสักอย่างที่อยู่ในไอ้น้ำแอ่งๆนี้หรือเปล่าเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยยืน เหมือนยืนจ้องหน้าตัวเองอยู่ <laughs> อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะจ้องเงาอะไรอย่างเงี้ยอืม เหมือนจะเห็นสมาคิสมาคิจิอยู่นะ ตะกี้นะฮะ อ๋อใช่แล้วเขาบาดเจ็บอยู่นี่นะฉันอยากรู้จังว่าเขาเป็นอะไรมากหรือเปล่านะคะ อืม รู้สึกเขาดูแปลกๆนะสงสัยจังว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาอะ หน้าตาดูเป็นห่วงมากเลยค่ะทุกคน นี่ก็เอากิ่งไม้อะไรสักอย่างนะคะ คาดว่าน่าจะเอาตีน้ำหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเฮ้ยเป็ด ฮะ เป็ดเหรอ เออ เฮ้ยฉันอยากจะไปดูเป็ดหน่อยอ่ะพวกเธอก็พักกันไปก่อนนะเราต้องเหนื่อยแล้วแน่ๆเลยใช่ไหม ใช่ แต่ว่าอย่าไปไกลนักล่ะ เดี๋ยวเราไม่รู้นะว่าจะมีตัวอะไรโผล่ขึ้นมาอีกอ่ะอืมไม่ไกลหรอก นี่เพราะฉันรู้นะว่าเป็ดเนี่ยเป็นของชอบเธอเนี่ยหืม Wadda แต่ฉันอยากรู้จังว่ามันมาอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ แขวกแขวกอันนี้คือแปลมั่วนะคะแปลมั่วเข้าใจไหมคะ เอ๊ พาไปดูเป็ดกัน เพื่อนๆเราไปดูเป็ดกันนะ ทำอะไรกันน่ะ น่ารักอะ <laughs> ชอบอะตัวละครน่ารักว่ากแถมเดินก็ไม่ช้าด้วยชอบอย่างนี้เลยค่ะเดินไม่สโลว์เกินไปนะ แล้วก็ นู่นนี่นั่นน่ารักนะคะชอบ ใช่เลยนะคะ รู้สึกจะได้ขี่ไม้กวาดแหละนะถ้าจำไม่ผิด อ๋อนี่ไงออก้าใช่ไหม เวซาเมะ ไม่อยากจะเชื่อเลย แกวางแผนอะไรไว้กันแน่อย่าบอกนะว่าแก เอ้ยมีฉลามมาอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอฮะ นี่เลย อ๋อฉันเข้าใจแล้ว นายเป็นใครอ่ะ ก็แค่ฉลามวาฬตัวหนึ่งเท่านั้นเองอ่ะ อืม เป็นพวก spy หรือเปล่า อืมพวกนั้นน่ะพวกไหนเหรอ เอ๊ะ ฉันก็แค่ออกมาเดินเล่นน่ะนายก็เห็นนี่ อ่ะ มันก็คงจะใช่อะนะ อุ้ย เย้เด้ วิ่งอย่างไวนะฮะเฮ้อ อืมหน้าตาแบบ <laughs> ชั่ว โคตรชั่วเลยอะไร ฉันน่ะชอบรังแกฉลามที่อ่อนแอกว่านะนายรู้ไหม ฮะ ใจเย็นซาเมะเดี๋ยวด้ารีบไปไปหิวให้ <laughs> อ่า ฉันว่าฉันเห็นเขาจากทางนี้แหละ เช้าละไปเถอะโอเคทางนี้ก็คือทางที่หันหน้าอยู่สินะ ไปกันเลยนะ โอ้ยถึงจะบินก็ยังติดพวกบอลพวกนี้อยู่ดีนะเก็บให้หมด <laughs> เจออะไรเก็บให้หมดนะคะ น่าจะเป็นเกาะหินที่เราผ่านมาตะกี้นะ ที่มันเป็นเกาะโล้นๆนะคะ นี่เดี๋ยวขอเซฟไว้ก่อนก่อนเข้าเกาะนี่แหละตรงนี้แหละ เฮ้ยกลิ่นอย่างกับเลือดเลยอะ โอเคกลิ่นเลือดนะคะ ดูสิ Wadda หนูจะเข้าไปไหมลูกต้องเข้าอยู่แล้วนะคะไม่งั้นเรื่องก็ไม่รันต่อไปสิคะมา โอ้โหลากเป็นทางเลยทีเดียว ไปตามรอยเลือดไปนะคะ เลือดไข่ น่าจะเป็นเอ๊ะต้องเลือดซาเมะดีเนาะเพราะซาเมะโดนกัดเวอร์วะเลยโอเคเก็บของนะคะ นี่ได้เขาเรียกว่าอะไร มิสเตอร์แอนนะ หรืออ่านเราอ่านมั่วทุกอย่างเลยค่ะคือทุกอย่างเนี่ยเรามั่วหมดเลยบอกเลยนะคะอันนี้มันโหดไปไม่ได้นึกว่าไปได้เห็นมันดูเล็กๆแปล ตามความระดับความมั่วนะคะไปเรื่อยๆ นี่ ตรงนี้ ปะ รู้สึกตรงนี้นะคะมันจะมีโอ้ยมีพิษให้เราด้วยเออยังคงสงสัยอยู่นะคะว่าจะเอาพิษไว้ทำอะไร เก็บได้เฉย นี่ไงโอ้ยซาเมะน่าสงสารเหลือเกิน นอนจมกองเลือดนะ หืมมีการสูบบุหรี่ด้วยหมั่นไส้ออก้า <sighs> เฮ้อ Wadda นี่หน้าซีดไปแล้วนะคะ ซาเมะนี่เลือดท่วมหน้ากันเลยทีเดียว ซาเมะคิเจ หืม มันหันมาแล้ว โอ้โห ซาเมะคิจิเกิดอะไรขึ้นน่ะ อ่าเธอรู้จักไอ้ฉลามนี่ด้วยเหรอ ฉันน่ะค่อนข้างสนุกเลยนะ ที่อะไรอะฮะไม่ได้ไม่ได้ประมาณว่าแกล้งหรือเปล่าไม่ได้แกล้งไม่ได้เจอฉลามอะไรอย่างงี้มานานแล้วนะ นายเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ ทำไมต้องทำเรื่องที่เลวร้ายขนาดนี้ด้วยอะ ใช่เพราะว่ามันเป็นงานอดิเรกของฉันไงล่ะรังแกคนอ่อนแอกว่าน่ะ อะไรนะ ฉันแค่คิดอยู่ว่าจะจัดการเขายังไงดี หยุดอย่าทำอย่างนั้นเลย <laughs> ไม่ Wadda ต้องพูดเพราะกว่านี้นะอืมแต่ว่า เธอก็ดูแข็งแกร่งดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวก่อน ให้ฉันเดานะเธอเป็นแม่มดใช่ไหม เออ อ่าอย่างที่ฉันคิดเลยอืม ฟู <laughs> เป่า เป่าต่อนะอ่า อืม ตอนนี้เรามาคิดดูนะ ฉันเคยได้ยินมาว่าเนื้อแม่มดเนี่ยมันอร่อย นี่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย เออ มาทานาซีดโอ้ออก้า นี่นะคะ ตรงจุดนี้เลย เราจะสามารถหนีได้นะคะ นี่ หนีเลย โอเค หนี อ่ะ อืม อ้าวไอเหรอ เป็นไรวะ ไหนขอดูสิ ว่ารสชาติเนื้อของแม่มดจะเป็นยังไง เออ ไม่เอานะ เฮ้ยแม่งแดกเราจริงปะวะเนี่ย ไม่ ออกไป ถอยออกไป จะช่วยด้วย อะ เกิดอะไรขึ้น เอ้ย เสียงตุบ ไม่ สมัยคิเตะช่วยด้วย ไม่มี ไม่มีประโยชน์หรอก ไอ้ฉลามนั่นน่ะ ตายแล้ว เออ ไม่อ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้สิ สมัยคิจิ สมัยคิจิ เออ ไม่ ไม่เอา ฉันไม่อยากได้แบบนี้ ทำไมเราหัวเราะวะ ร้องไห้นะ ร้องไห้ ไม่ ไม่ โอเค เป็นการจบที่เลวร้ายมากนะคะ เออ Bad End นะคะ Sea Monster ฮ่าฮ่า รสชาติไม่เลวเลยนี่ อื้อหือ เสร็จซาก Wadda โอเคนะคะ ตรงนี้นี่เองนะคะ continue continue คืออะไรวะ ต่อจากนี้มันมีอะไรต่ออีกเหรอ อ๋อ คือจะได้กลับมาตรงที่เดิมนะคะ โอ้ยดีอ่ะ สามารถเลือกใหม่ได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็จบ Bad End ไปแล้วนะคะ ก็เป็น Bad End ที่น่ากลัวมากๆ ก็คือน้อง เอ่อ ตัวเอกทั้งคู่ตายนะคะ เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ ซึ่งที่จริงแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องหนีแล้วค่ะ เพราะว่าเรายังไงเราก็สู้เขาได้อยู่แล้วนะ มีตั้ง มีทั้งเวทฮิวตัวเอง มีทั้งเวทโจมตี จะกลัวอะไรคะ โอเค วันนี้เราก็จบ ending ไปแล้วนะคะ ไม่เอาไม่เดินเข้าไปใกล้ ไม่อยากให้มันรันเรื่องราวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันด้วยนะคะ Wadanohara and the Great Blue Sea นะ ชุดนี้ก็จะคิดว่าอยากจะเล่น ending ทั้งหมดให้ดูเลย ถ้าเป็นไปได้นะคะ ซึ่ง ending นี้ก็เป็นอีก ending หนึ่งที่ แตกต่างออกไปจาก ending เดิมที่เคยจบไว้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยค่ะ แล้วเจอกันวันหลังเนอะ บ๊ายบาย